ไปย่าไปอบรมอยู่หามือพุ่นละแต่ว่าเขาเฮ็ดสาให้เฮาก็เลี้ยงเฮาก็อยากเอาหยังมาเลี้ยงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่สิบเพราะว่าเพิ่นนำต่อร้อยพอ
ครับ อืมน้ำตัวเลย
สานต่อร้อยพอได้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ช่องบ่าวเบนกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้บ่าวเบนกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิงโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่บ้านทรายทองตำบลทรายทองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิงนะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของทีนะครับ ผม เจ้าของทีคุณยานะครับ เจ้าของโคกหนองนานะครับ ผม สวัสดีครับคุณยาครับ สวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
คุณยาครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
จ้าเออคุณยายนี่ก็ซื้อว่าลำดวนจ้าลำดวนอาสาราชอยู่บ้านไทรทองหมู่ห้าตำบลไทรทองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
จ้า
เมื่อนี้นะครับบาเบนขอพูดหลายๆนะครับ ที่ให้บาเบนเขามาชมอ่าแล้วก็ขอความรู้นะครับ เรื่องโคกหนองนาโมเดลนะครับ โคกหนองนาโมเดลเฮานี่อ่าเพิ่นมาเฮ็ดให้นี่จักไร่ครับคุณยา
สามไร่เฮาเฮาเฮาลงไปสามไร่จ้ะ
ลงไปสามไร่นะครับเนาะ
สามไร่
ในงบประมาณเท่าใดครับที่ทางรัฐลงมาเฮ็ดให้
งบงบประมาณแสนแปด
งบประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับผมเริ่มเฮ็ดนี่ได้โดนไปแล้วครับคุณยาครับ
แต่เมษาจ้ะ
เมษาปีนี้
ปีนี้
หกสี่หกสี่นะครับ
หกสี่เมษา
นะครับนี่ครับ
มันก็ได้เมษาพฤษภามิถุนาก็สองสามเดือน
ในพื้นที่สามไร่นะครับ ในพื้นที่สามไร่นะครับอ่าโคกหนองนานี่ครับก็สิมีหนองนี่ครับเนาะคุณยาหนอง
จ้ะ มีหนอง
ได้โคกโคกกับมเฮาอยู่นี่ติ
โคกก็เฮาอยู่นี่ละนี่ไปนี่ไปนี่ขึ้นไปพุ่นละ
หมองเฮาอยู่ ครับ ครับอ่าแล้วก็หน้าหน้าอยู่ตรงกลางเนาะครับคุณยาครับเอาไปเบิ่งกันเลยครับ
โคกก็มี หน้าก็อยู่ตรงกลาง เออ
นี่ครับ ในการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับ ที่เพิ่นมีโครงการมาให้เฮ็ดเนาะนี่ครับกะอยู่หนองนี่สิมีเลี้ยงหยังแน่นะครับ
ปลา
ปลาพันธุ์ใดครับ
ปลาอันนี้มันปลานิ่นปลาใน
ปลานิลปลาใน
เออ
นี่ปลานิลปลาในนะครับ มาเลี้ยง ลงไปสองพันสามพันแล้วนะครับ
จ้ะ
พันนี่นะครับ
หกหกสิบถุง
หกสิบถุงนี่นะครับหกสิบถุง
เออ หกสิบถุง
นี่อ่าความลึกบ่อนี่เพิ่นเจาะให้หลายปานใดครับ
หกเมตร
หกเมตรนะครับ ความลึกบ่อหกเมตรนะครับ
แต่ว่ามันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบ่กว้าง
อืม
มันจะมีสามตะพัก
ครับ
หนึ่งพักสองพักนี่พักสาม
โอ้คือ
เพื่อให้ตะพักเป็นตะพักให้ปลาให้ปลามันได้กินเนื้อ
โอ้ปลาได้กินเนี่ย
เฮาบ่คือจังอันนั้นเด้
อ่าสมัยก่อนนี่มันสิ
เฮ็ดสั้นๆนั่น
เฮ็ดสั้นๆเฮ็ดซ้ำกันเบิดเลย
เออคืออันนั้นแปลงนั้น
ครับนี่
อันนี้ดีดีเพราะว่าปลาได้หากินเนื้อน้ำฟัง
โอ้ได้หากินเนี่ยน้ำฟังนะครับอยู่น้ำคางนี่โอ้นี่นี่โอ้เจ็บมันเหยียบ <laughs> นี่อยู่น้ำคางขอบตะฟังสานี่ปลูก
กล้วยปลูกข้าว
ปลูกกล้วยปลูกบักพร้าวนะครับ
ปลูกบักเขือ
ปลูกบักเขียโอ้ยย่างไปย่างมาสิเหยียบน้ำกินตัวนี้ นี่นะครับ ปลูกกล้วยปลูกบักเขือนะครับ ปล่อยจักเดือนละยาปลา
ปล่อยวันที่สิบห้ามันก็สิได้เดือน เดือน เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเมื่อวานนี่
นะครับ ก็ปลูกบักฮุ่งบักเขือเพื่อบ่ให้หน้าดินมันพัง
อืม แต่ว่าแต่เห็นคนแลนสวดสวด
ครับ
อันนี้มันกบดอกนี่จ้า
โอ้เลี้ยงกบเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกบย่านะครับ
ยามนี้ก็ปลูกหัวนี่หัวก็เน็บ
มองเลี้ยงกบ คืออ่า เฮาเขาร่วมโครงการนี่เขาให้แนวทางมาบ่ครับย่าเขาให้ไปอบรมบ่
ไปยาไปอบรมอยู่หามือพุ่นละแต่ว่า เขาเฮ็ดสาให้เฮาก็เลี้ยง เฮาก็อยากเอาหยังมาเลี้ยงเฮาก็เอามาลง
โอ้แต่เขาก็สิมีแนวทางให้เฮาว่าจากใดอยากเลี้ยงหยังติ ว่าหม้องนี้มันเลี้ยงหยังได้แหน่แม่นบ่ครับย่า
จ้ะ
อืมอันนี้เลี้ยงกบ
กบ
ก็จะมีแต่ข่ายกันเนาะ เลี้ยงกบ
ไปใส่หมดละบาทนี่
เอามาปล่อยตัวยาพุ่นโอ้ยหัวสับลาบอยู่พุ่น
ห้าร้อย
ห้าร้อยตัวโอ้ยมันใหญ่เบิดแล้วบ่นี่
เออ
พุ่น
ลงมาตีสิบห้า
ครับ ขึ้นหัวแล้วพุ่นไหนๆนี่
เออ
นี่ครับขึ้นหัวแล้วครับ
มันอยู่น้ำฟัง
อืมเลี้ยงกบห้าร้อยตัว
กบห้าร้อย
ครับ เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงนะ เลี้ยงกบ
พี่มันอยู่ฟังพี่
โอ้เขาห่มเนาะ
<laughs>
เขาห่ม
ไปลงไปลงไป
เขามันมาย่านี่
เออ
ย่าบ้านเขาโอเค อืม เลี้ยงกบ
น้ำ น้ำแรงยังขึ้นกินยามันคือบ่ขึ้นหลายบ่นี่
ครับ
คนเบิ่งตัวก็ยามคนสิเบิ่ง
ยามคนสิเบิ่งโอ้ขึ้นหลายอยู่เด้ย่าหัวขึ้นสับลาบอยู่ คน โอ้ห้าร้อยตัวแม่น มันตัวใหญ่หรอบ่นี่ ประประมาณหนุ่มๆเนาะส่ำนี้
อืม
ประมาณหนุ่มๆ
อัน อีกเดือนหนึงก็สิบ่พอปนเท่าติ
โอ้อีกเดือนหนึงนะครับอีกเดือนหนึง
อืม
โอ้คน
มันก็ได้เดือนหนึ่งวันที่สิบห้าว่านนี่
ครับ
ได้เดือน
อืม นี่คือโคกหนองนานะครับ
มันมันอยู่น้ำฟังแต่พุ่นเห็นบ่จับขมูกิเมอยู่ฟังพุ่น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 
ครับ
พุ่น
เออ
<laughs> มันบ่ทันลงน้ำพุ่นพุ่นน้ำฟังพุ่น
ครับโอ้
มันฮ้อนนั่นนั่นเห็นบ่
ครับ
แม่นหมดอยู่แต่ฟัง
อืม
บ่ลงน้ำ
ขึ้นหัวอยู่ขึ้นหัวอยู่ครับขึ้น
เงานั่นบักหลายพุ่นน่ะ
ครับ
ขาวอกโลกอยู่ คันคนย่างไปมันจังเต้นลง
ครับ นี่ครับนี่หมอง ทางพุ่นก็จะเป็นคลองสายไก่
มาเบิ่งคลองสายไก่บัดนี้
เป็นคลองสายไก่คลองสายไก่เพิ่นจกให้เลิกไปเลยครับเนี่ย
ประมาณสอง สามเมตรนี่ละ
สามเมตรประมาณสามเมตรความกว้างก็สิประมาณ
นี่ละกว้างกันนี่ละ
ความกว้างสิประมาณอยู่ สี่เมตรห้าเมตรอยู่ป่ะเนี่ย
กว้างอัน ก็สิประมาณสี่เมตรนี่ล่ะ
มาความ ความกว้างประมาณสี่เมตร
อืม
นี่คลองใส่ไก่นี่มันสิอ้อมแม่นบ่ครับเนี่ย
อ้อม
นี่ครับ ตรงนี้ก็อ้อม
เฮ้ยระวัง
เขาเขาได้บอกว่าครับคลองใส่ไก่เพื่อให้มันเฮ็ดหยังครับเนี่ย
นี่แหละเฮาก็เลี้ยงปลานี่แหละแล้วนะเปียงมาถ่ายเบิ่งปลา
โอ้โอ้ปลาปลาครับ ปลาดุก
อืม
โอ้ คลองใส่ไก่ นี่ปลาดุก เลี้ยงปลาดุกนี่ก็ปลูกเขือ
มันอยู่ทั่วไปเด้
ครับ วันนี้แหล่งน้ำเฮาก็สิใกล้น้ำใกล้ เฮาปลูกหยังเฮาก็สิขึ้นตักได้ง่าย
เออ
บ่มันบ่ได้ย่างไกลเนาะตรงนี้
อืม
อืม ของใส่
แต่ว่าหญ้าอ่อนซ้อนว่ามันใหญ่เร็ว
ครับ
มันกินได้หรอแม่
อืม ของใส่ไก่
อืมมันเป็นแต่อ่อนซ้อนไหมป่าไหม
ครับ
อันหญ้าก็โซลาร์เซลล์มาติดน้ำ
ครับโอ้มีโซลาร์เซลล์มาติด
นั่นน้ำเสาพุ่น
โอ้น้ำเสา
เออ
โอ้สร้างมาซื้อหัวจักบาทครับยาน่ะ โอ้ไกล
หญ้าซื้อมาอันหกหกอัน
หกอัน
พันหนึ่ง
พันหนึ่งอืม
นั่นซื้อในโทรทัศน์
ครับ นี่ครับ ของใส่ไก่
ย่าว่ามันเป็นอันป่าธรรมชาติมันนั่นเฮาบ่ได้เลี้ยงอันนั่น
ครับโอ้ก็สิอ้อมไปฮอดพุ่นเลย
เออ
ครับ นี่อยู่ตรงกลางก็สิหญ้าภูเขา
ปลูกข้าว
ภูเขานะครับ
อ่ะ
ครับโอ้จักปล่อยไหลไปเลยนี่เนี่ย ปลาดุกนี่
มันปล่อย สองพันหนึ่งเด้
สองพันตัวนะครับ โอ้มันคือทรงมีอยู่
คันปล่อยได้ปล่อยเป็นหมื่นก็ได้ย่าว่าย่าบ่มีหันมีเงิน
ครับ
ย่าเลยลงลงลองเบิ่ง
โอ้หลายหลายครับเลย
อันตัวละสองบาท
ครับ
พุ่นน่ะ มันเป็นตาอ่อนซ้อนย่าว่า
ครับ
อืมพุ่น ใหญ่เร็วให้
โอ้คลองใส่ไก่ก็สิอ้อมไปเลย
เออ
อ้อมให้มันอ้อมอ่า อ้อมมองกันเฮาปลูกเขา
อืม ปกติเพิ่นสิอ้อมไปพุ่นอ้อมขึ้นศาใหญ่พุ่นแล้วแต่ว่าย่าว่ามัน บ่มีหม่องพักงัว
ครับโอ้ อยู่ข้างบนมีเลี้ยงงัว
เออเลี้ยงงัวแล้วก็มี
ครับ เลี้ยงงัวจักตัวครับเนี่ย
เลี้ยงงัวสองตัว
มีงัวสองตัวนะครับ
หมูหมูแปดตัว
หมูแปดตัว
เออ
โอ้นี่นะครับ นะฮะ
น้ำสิยาก็ปลูกนะอยู่ในกินไว้นี่ล่ะ
ครับ เป็นหัวเป็นสวนเนาะเดี๋ยวเบิ่งอีกหน่อยมันใหญ่ขึ้นนี่คือสิเตรียมละไป
อืมมันมันบ่ทันใหญ่บ่ทันเป็นตาเบิ่ง
ครับ นี่แหละ
มันพอกินเกิน
ครับให้มันเป็นพุ่มเป็นนั่นขึ้นนี่
พุ่นเด้อ ไปทายเอาผักหญ้าพุ่นพุ่นอยู่พุ่น
ครับอืมโอ้คุณเป็นผัก
ปลูกผักย่างไปเอ อย่างไปไปทายเอา
เป็นผักหอมผักหยัง
ผักหอมเป็นบักเขีย
ครับ
เอาไปปลูกบ่บักเขียมีหม่องปลูกบ่หม่องนี้บ่ย่าสิเอาให้แต่ถ้ากินบ่
ครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องเอาเดี๋ยวยาครับ มาสรุปให้พี่น้องฟังหนะครับยา
ฮะ
อ่ะ ครับ
สรุป
บ่าวเบนนะครับสิถามคุณยานะครับ ว่าโครงการที่ทางรัฐทางหลวงลงมาเฮ็ดให้นี่ถือว่าคุณยามีความประทับใจบ่ครับ
ประทับใจ
ประทับใจเพราะ
เพราะว่า
ว่า
เฮาบ่ได้ลงทุนหยังเพิ่นมาลงทุนให้
ครับ ครับ
หาบ่มี
อืม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่สิบเพราะว่าเพิ่นนำต่อรอยพอ
ครับ อืมนำตัวแล้ว
สานต่อรอยพอได้นี่
ครับ
แต่สมัยกี้มันเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
บัดนี้เลย มาเปลี่ยนโคกหนองนาโมเดล
อืม
เป็นของ รอสิบ
ครับ คือต่อยอดขึ้นมาจากอ่า
ต่อยอดจากพ่อ
จากจากพอคือพอเนี่ยคือวางแผนวางแผนไปแล้ว แต่อันนี้นี่คือให้มัน คือเป็นเป็นยอดคือ
ให้ เออให้
พัฒนาไปอีกก็
ให้เฮาอยู่ได้เฮาเฮาอึดอยาก
ครับ
เฮาก็ บ่ได้ไปรับจ้างเฮาก็ ในนามีข้าว
ครับ
ในนามีปลา
ครับ
เออ
อ๋อ
เฮาก็เลี้ยงปลาเฮาก็กินแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ปลูกผักเนาะ
ผลไม้รากไม้เฮาก็ปลูกกินเอา
ปลูกผัก น้ำนี่ก็คือใกล้ละ ใกล้จะคว้างละแม่นบ่ครับ
เออ อืมอืม
ปกติน้ำสิอยู่สาอยู่เทิง
เออ
นะครับ เพียจะฮดสวนของหยังก็ ต่อยาก
พอต่อมาแต่พุ่นละเพีย
ครับ
ย่าก็พุ่นละต่อมาแต่พุ่นเด้พุ่นย่าไป
อืม ครับ
มันมัน หดได้เด้นั่น จากพุ่นมาไกลอยู่เด้
ครับ
ย่าก็เอาซุมนั้นละหดผักไปพุ่น
เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงงัวนะครับเอาสำหรับ
เออ
มื้อนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ
แล้วก็ ปลูก
คุณยาลำดวนหลาย ๆ นะครับ ที่ให้ความรู้นะครับพาเบิง ความอนุเคราะห์พาเบิงโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของบ้านทรายทองหมู่ห้านะครับตำบลทรายทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ เดี๋ยว อีกประมาณจักเดือนครับยาต้องเต็มต้อง แนวหัวแนวสวนต้องเต็มบ่าวเบียจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
เออ จังมาจังมาให้ห้องห้องย่าได้กินหมาก
ครับ
จังมาตัดโลกว่าไป
อีกจักเดือนสองเดือนนี่บ่
ประมาณ สองเดือนสิบ่ได้กินหมากอยู่ติ
ครับก็สิเป็นพุ่มเป็นนั่นเป็นนี่อีก
เออเดือนเดือนหนึงก็สิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่นี่มันหัวกระปุกมันก็กำลังขึ้น
ครับอยู่ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้
อืม
อืมนะครับ
ต้นทุเรียน
ครับปลูกทุเรียน
ทุเรียนบักสีดาแล้วก็บักม่วงพุ่นน่ะมันแตกกิ่งหมดพุ่นพุ่นทางพุ่นเห็นบ่
ครับ
แล้วก็ปลูกบัก บักทั่วพุ่นน่ะบักทั่วหญ้างามแล้วพุ่นน่ะ รอไปทางพุ่นผักพุ่นบัก
อืม
บักเขียๆพุ่นสาเทิงพุ่นน่ะ
ครับ
มาอั่นบักทั่ว
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยาลำดวนหลาย ๆ นะครับ ผมสวัสดีครับ
จ้า